น็อตวิศรุตตั้งชื่อธุรกิจความหมายลึกซึ้ง แต่เจอช็อตฟีลของน้องพายุไปไม่ถูกเลย ออกมาเผยถึงเหตุผลสุดซึ้งถึงการตั้งชื่อธุรกิจที่ก่อตั้งขึ้นมาเป็นของตัวเอง ผ่านรายการสามแซ่บสำหรับน็อตวิศรุตรังษีสิงห์พิพัฒน์สามีของซุปตาสาวชมพู่อารยา โดยใช้ชื่อของคุณพ่อมาใช้ตั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลในครั้งนี้ ซึ่งน็อตวิศรุตได้เล่าว่าแต่ก่อนที่บ้านทำหลอดไฟเลเซอร์ และพอเราแต่งงานก็คิดว่าอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นคนเริ่ม และอยากจะมีธุรกิจที่คิดว่าเป็นของพี่เองคนเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ก็เลยแยกออกมาลงทุนในบริษัทสายไฟ พอดีคุณพ่อเสียตอนปี สองพันสิบสาม ก็เลยเอาชื่อของคุณพ่อ โดยคุณพ่อชื่อวินัย มาตั้งเป็นชื่อสายไฟฟ้า วี ไนน์ ใช้ชื่อคุณพ่อเป็น วี ไนน์ และพอน็อตวิศรุตได้เล่าจบลงไปได้ไม่นาน น้องพายุลูกชายฝาแฝดคนเล็กก็พูดออกมา หลังตั้งใจฟังสิ่งที่คุณพ่อพูดว่า ถ้าตอนป๊าป๊าตาย ยุก็จะใช้ชื่อป๊าป๊าเป็นโรงงาน งานนี้เรียกว่าช็อตฟีลกันไปหมดเลยจ้า ทำเอาแม่ชมและแอปทักษะออนที่เป็นพิธีกรอยู่ในขณะนั้นไปต่อไม่ถูก จนในที่สุดน็อตวิศรุตก็พูดออกมา ด้วยความปนขำเอ็นดูลูกชายว่า โอเค เดี๋ยวรอป๊าป๊าตายก่อนนะป๊าป๊ายกให้หมดเลย งานนี้แฟนๆค่ะ แห่ชมน้องพายุในเรื่องของการที่น้องพายุนั้นฟังเข้าใจที่คุณพ่อพูด มีการฟังแล้วจับใจความได้ แสดงให้รู้เลยว่าน้องพายุนั้นมีพัฒนาการที่ดีมากๆค่ะ มีความฉลาดฟังแล้วเข้าใจ จับใจความได้เก่งมากๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ